เกิดอะไรขึ้นครับ นักท่องเที่ยวเยอะมากๆครับ วันนี้เป็นวันธรรมดานะครับ ไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์ นักท่องเที่ยวเต็มพื้นที่เลยครับ นักท่องเที่ยวก็พากันต่อแถวครับ เข้าไปด้านในนะครับ เข้าไปชมพระแก้วมรกต เข้าไปสักการะบูชาพระแก้วมรกตด้านในครับ เยอะจริงๆครับวันนี้ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านครับ ตอนนี้ช่วงเวลาสักประมาณบ่ายๆครับ ผมอยู่ที่กระทรวงกลาโหมครับ กำลังจะเดินทางไปที่วัดพระศรีรัตนศาสดารามครับ วัดพระแก้วมรกตนะครับ อากาศก็ร้อนมากๆครับ แต่นักท่องเที่ยวก็เยอะจริงๆครับ รถทัวร์เต็มท้องสนามหลวงเลยครับวันนี้ ช่วงเทศกาลตรุษจีนนะครับ วันนี้ทัวร์คนจีนเยอะจริงๆครับ หลายสิบรถบัสเลยนะ ที่เห็นอยู่ท้องสนามหลวงนะครับ คึกคักมากๆครับ เรียกว่าไม่กลัวร้อนกันเลยทีเดียวครับ ช่วงเทศกาลตรุษจีนก็จะถึงกันในวันสองวันนี้แล้วนะครับ นักท่องเที่ยวชาวจีนก็ยังมาเที่ยวที่วัดพระศรีรัตนศาสดารามหรือพระแก้วมรกตอยู่ครับผมยืนอยู่ที่ฝั่งท้องสนามหลวงครับ มองเข้าไปที่ประตูมณีนพรัตน์ก็นักท่องเที่ยวก็ทยอยทยอยกันมานะครับ เยอะมากๆเลยครับ หลายๆคนก็เพิ่งขึ้นมาจากอุโมงค์หน้าพระลานบริเวณนี้แหละครับ คนเยอะจริงๆครับวันนี้ไม่กลัวร้อนกันเลยทีเดียวครับคนเยอะมากครับ หลบร้อนกันอยู่ในร่มครับ ตรงนี้ก็เป็นประตูมณีนพรัตน์นะครับ ทางเดินเข้าสู่วัดพระศรีรัตนศาสดารามครับ เป็นทางเดินใหม่นะครับ ซึ่งพระบรมมหาราชวังได้มีการเปลี่ยนแปลงมาตั้งแต่ก่อนเทศกาลปีใหม่แล้วครับ เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันครับ คนเยอะเลยทีเดียวครับ ประตูนี้ผมเคยมาสองครั้งแล้วนะครับ เรียกว่าประทับใจมากๆ ด้านฝั่งขวามือติดกำแพงก็เป็นหอมณเฑียรธรรมนะครับ เดินเข้าไปก็เราก็จะเจอกับ อาคารจำหน่ายบัตรสำหรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติครับ จะต้องชำระค่าธรรมเนียมก่อนนะครับ ผมว่าประตูนี้สวยงามครับ สวยงามมากๆ ผมมาแล้วประทับใจมากๆ คือวิวสวยครับ เราสามารถถ่ายรูปได้ ดีมากเลยครับ แล้วก็บรรยากาศนักท่องเที่ยวก็จะคึกคักมากๆนะครับ นักท่องเที่ยวทยอยมา วันนี้เป็นวันธรรมดาแต่คนเยอะสุดๆเลยครับ อาจจะเป็นเพราะเป็นช่วงเทศกาล เอ่อ ตรุษจีนนะครับ ที่จะมาถึงนี้อีกวันสองวันนี้แหละครับ คนเยอะครับ แล้วก็อากาศก็ร้อนด้วย แต่นักท่องเที่ยวก็ไม่เคยย่อท้อนะครับ บางคนทนร้อนไม่ไหวก็ไปหลบร้อนนะครับ ตามร่มต่างๆนะครับ บรรยากาศเรียกว่าสุดๆเลยครับ วัดพระแก้วมรกตมีการจัดระเบียบอย่างเคร่งครัดนะครับ โดยเฉพาะคนที่จะเข้าไปภายใน ถ้าเป็นคนไทยจะต้องแสดงบัตรประชาชนนะครับ แล้วก็เข้าช่องเบอร์ห้าครับ ส่วนนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่ซื้อบัตรแล้วนะครับ เสียค่าธรรมเนียมแล้ว ก็เข้าที่ช่อง หนึ่งถึงสี่ ได้เลยครับ ทุกคนจะต้องแสดงตัวตนนะครับ เข้าไปด้านในแล้วก็แต่งตัวเรียบร้อยนะครับ ส่วนอุปกรณ์การถ่ายรูปก็ ให้ถ่ายได้นะครับ แต่ภายในบริเวณพระอุโบสถนะครับ โดยเฉพาะด้านในนะครับ เข้าไปในพระอุโบสถแล้วห้ามถ่ายรูปนะครับ รอบนอกถ่ายได้ และที่สำคัญคือถ้าเราเข้ามาด้านในเนี้ยเราไม่รู้ว่า จุดสำคัญสำคัญของพระบรมมหาราชวัง อยู่จุดไหนเนี่ยเราสามารถขอแผนที่เป็นแผ่นพับจากเจ้าหน้าที่ได้เลยครับ จะมีแจกให้นะครับ แล้วก็มีหลายภาษาด้วยนะครับ ด้านในนี้คึกคักมากๆเลยนะครับ เข้ามาแล้วก็โหถือว่า นักท่องเที่ยวแน่นทุกจุดครับ แล้วก็ร้อนด้วยครับ หลายๆคนนี่ หลบแดดครับ พัดวีกันเลยทีเดียว ต้องบอกว่าแน่นจริงๆครับ ด้านในพระอุโบสถนี่ แน่นจริงๆครับ ตรงนี้ก็เป็นทางเดินเข้าแล้วก็ทางลงจากพระอุโบสถนะครับ คนเยอะจริงๆครับพี่ๆเห็นแล้วชื่นใจมากๆครับ วัดพระแก้วมรกตเป็นที่นิยมอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับ นักท่องเที่ยวจะมาเมืองไทยประตูบานแรกที่ทุกคนจะมาก็คือวัดพระแก้วมรกตครับ ผู้คนทั่วโลกที่รู้จักประเทศไทยส่วนหนึ่งก็มาจากวัดพระศรีรัตนศาสดารามนี่แหละครับ เป็นสถานที่ดึงดูดให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมมากราบไหว้บูชาขอพรโดยเฉพาะชาวพุทธนะครับ จะต้องมาที่นี่ครับ และที่สำคัญคนจีนนะครับ ทัวร์จีนจุดหมายปลายทางที่แรกของทัวร์จีนก็คือวัดพระแก้วมรกตนะครับ หลายๆปีก่อนเรามาเที่ยววัดพระแก้วมรกตเราก็จะเห็นทัวร์จีนที่เป็นผู้สูงอายุผู้สูงวัยซะส่วนใหญ่นะครับ แต่ช่วงเวลา สองสาม ปีที่ผ่านมานี้มีหลากหลายอายุนะครับ จะเป็นน้องๆเล็กเล็กๆนะครับ แล้วก็กลุ่มวัยรุ่นหนุ่มสาวคนจีนเข้ามาเที่ยววัดพระศรีรัตนศาสดารามหรือวัดพระแก้วเป็นจำนวนมากนะครับ เรียกว่ามีความหลากหลายเรื่องของอายุมากสำหรับคนจีนนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามเข้าไปด้านในนะครับ ตรงนี้ก็เป็นประตูทางขึ้นนะครับ เป็นทางขึ้นสำหรับพระอุโบสถนะครับ ด้านหน้าเลยนะครับ เนี่ยครับ คนเยอะจริงๆครับ บอกได้เลยว่าคนเยอะจริงๆครับ หลายคนมาแล้วก็ขอให้ได้ถ่ายรูปครับ ด้านหน้าพระอุโบสถนี้นะครับ ภายในพระอุโบสถด้านหน้านี้นะครับ ใครที่เคยมาถ่ายรูปจะรู้ว่าที่นี่งดงามจริงๆครับ แสงระยิบระยับของ เอ่อ พระอุโบสถเองนี่ โอ้โห เรียกว่าวิจิตรการตางดงามจริงๆครับ เวลาเราถ่ายไปเนี่ย แสง แสงสวย
ก็ไม่แปลกใจ
มากๆครับ ที่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาจุดนี้แล้วถ่ายรูปกันนะครับ บริเวณด้านหน้าพระอุโบสถครับ เพราะว่าด้านในถ่ายไม่ได้นะครับ คนเยอะครับ ต่อแถวขึ้นไปภายในพระอุโบสถนะครับ เยอะจริงๆครับ ทุกท่านครับ ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ วันนี้คนเยอะจริงๆครับ เป็นวันธรรมดานะครับ เป็นวันธรรมดาไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์นะครับ ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์เนี่ยเราจะทราบกันอยู่แล้วว่านักท่องเที่ยวจะเยอะอยู่แล้วครับ แต่นี่เป็นวันธรรมดานะครับ ไม่คิดว่านักท่องเที่ยวจะเยอะขนาดนี้ครับ เกิดอะไรขึ้นกับวัดพระศรีรัตนศาสดารามครับ ทำไมคนเยอะขนาดนี้ครับ เยอะจริงๆครับพี่ๆครับ เรียกว่าต่อแถวเข้าคิวกันเลยทีเดียวครับ ขึ้นไปด้านบนนะครับ ข้างบนผมขึ้นไปดูไปกราบไหว้ขอพรพระแก้วมรกตเมื่อกี้แทบจะหาที่ยืนที่นั่งไม่ได้เลยครับ หลายๆคนเข้าไปแล้วก็ไม่อยากจะออกนะครับ พี่ๆเจ้าหน้าที่ก็เลยต้องมีการบริหารจัดการด้านในนะครับ คนเยอะมากครับ คนเข้าไปแล้วหลายคนไม่ค่อยอยากออกมาครับ อาจจะเป็นเพราะว่าอยากจะนั่งสมาธิอยากจะทำจิตใจให้สงบบ้าง ประมาณนี้นะครับ แต่วันนี้คนเยอะครับ ตรงนี้ก็เป็นทางลงนะครับ ลงมาจากพระอุโบสถครับ เนืองแน่นไปด้วยผู้คนครับ พอลงมาแล้วนักท่องเที่ยวก็ไม่ไปไหนนะครับ ไปถ่ายรูปด้านข้างพระอุโบสถต่อครับ ไปด้านหลังของพระอุโบสถต่อครับ ส่วนด้านล่างก็คึกคักเต็มทุกพื้นที่ครับพี่ๆครับ ถ่ายรูปกันทุกพื้นที่จริงๆครับ ทุกจุดภายในพระบรมมหาราชวังภายในวัดพระแก้วนี่งดงามทุกจุดนะครับ มีจุดให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายรูปกันทุกพื้นที่เลยครับ เรียกว่าไม่กลัวร้อนกันเลยนะครับ มาแล้วก็อยากถ่ายรูปเป็นที่ระลึกครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ